สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางพาราเช่นเคยค่ะ แจ้งข่าวสถานการณ์ราคากลางของยางพาราประจำวันที่ 16 มกราคม 2568 มาดูกันนะคะ ว่าวันนี้ราคายางพาราจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ เริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% 67 บาท 70 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาปรับเพิ่มขึ้น 70 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 64 บาท 70 สตางค์ค่ะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% 73 บาท 11 สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก 2 บาท 91 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 70 บาท 11 สตางค์ค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ชนิดไม่อัดก้อน 78 บาท 95 สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก 2 บาท 63 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 75 บาท 95 สตางค์ค่ะ กลุ่มยางก้อนถ้วยนะคะ DRC 100% 59 บาท 50 สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก 50 สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่น 56 บาท 50 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 50% 29 บาท 75 สตางค์ ราคาปรับเพิ่มขึ้นอีก 26 สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่น 26 บาท 75 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 55% 32 บาท 71 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก 28 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 29 บาท 71 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 65% 38 บาท 65 สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก 30 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 35 บาท 65 สตางค์ และก็ยางก้อนถ้วย DRC 70% นะคะ 41 บาท 95 สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก 30 สตางค์ ส่วนราคาท้องถิ่น 38 บาท 95 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และนี่ก็คือราคากลางของยางพาราในวันนี้ 16 มกราคม 2568 ราคายางพาราทุกชนิดปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะมียางแผ่นดิบแล้วก็ยางแผ่นรมควันที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 2 บาทเลยนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านเช่นเคยค่ะ